ต้องขอขอบคุณทางกองทุนอวนนะที่ว่าให้งบประมาณสนับสนุนทุนให้กับทางสวกหรือ ARDA เรานะครับซึ่ง ARDA เราเนี่ยสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะทางรัฐมนตรีเองท่านก็เน้นย้ำว่าจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำภาคเกษตรเนี่ยโดยการใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ สิ่งที่วันนี้ครับเรากับทางมหาวิทยาลัยมหิดลทางคณาจารย์ทั้ง3คณะนะครับประกอบด้วยคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับสาธารณสุขศาสตร์แล้วก็เวชศาสตร์เขตร้อนตรงนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลก็ร่วมมือกันนะครับทำวิจัยนะครับโดยมีชิ้นงานนะครับอยู่3ชิ้นด้วยกันถ้าเห็นได้ชัดคือเรื่องของการใช้ตัวกัญชงมาผลิตสาร CBD นะครับ แก้ปากเปื่อยหรือแก้บาดแผลในปากซึ่งไม่ได้เด็กเราได้ใช้นะครับซื้อจากเมืองนอกราคาหลายตังค์เลยอันนี้ถูกกว่านะครับถูกกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วยนะครับเห็นได้ชัดที่สำคัญเรื่องของเรื่องการแปรรูปอาหารนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผู้ป่วยนะครับหรือผู้ที่เป็นโรคเบาหวานก็ใช้น้ำนมนะครับมาแปลงเป็นสารอาหารบรรจุกล่องร่วมกับอสคก็ผลิตออกมาเนี่ยไม่แพงถ้าเทียบกับของต่างประเทศแล้ว ที่สำคัญนั่นคือเรื่องของอะไรครับเรื่องของวัคซีนที่เราประเทศเมืองร้อนทุกฤดูร้อนก็จะมีเรื่องของพิษสุนัขบ้า มีอยู่ปีหนึ่งนะครับม้าก็ติดเชื้อติดโรคนะครับไม่สามารถจะไปทำวัคซีนตรงนั้นได้ ก็ทางอาจารย์เองนะครับก็คงในคณะ เวชศาสตร์เขตร้อนนะอาจารย์นะก็มาผลิตนะครับโดยการฉีดนะครับสารเข้าไปในไก่ไข่ นะครับจากไข่ใบละ5 บาทลองคิดดูเลยใบละ50อะ และตัววัคซีนที่เราใช้อยู่นะครับ จากเมืองนอกมา เราผลิตเองโดยอาจารย์ถูกกว่าครึ่งนึง โลละ350เองนี่นะครับคือผลงานที่เราวิจัยกันแล้วก็เป็นของคนไทยนะครับที่จะยกระดับราคาสินค้าเกษตรให้สูงขึ้นตรงนี้นะครับเราคิดว่าทาง ARDA กับทางมหาวิทยาลัยมหิดลก็จะร่วมมือกันทำไปนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เพื่อประเทศไทยครับ ใช้ได้จริงแล้วครับนะครับตรงนี้ก็คือใช้ตรงนี้ทดลองนะครับแล้วก็พร้อมที่ออกตลาด โดยเฉพาะอย่างเรื่องมีแถมนี่คือเรื่องชา เมื่อกี้ติดเรื่องชาไม่ได้พูดถึงเรื่องน้ำนมของอาจารย์นะครับเพราะ ยังติดใจในรสชาติครับชาคืออะไรครับคือชาใบข้าวจากข้าวหอมมะลิจากต้นกล้าเนี่ย ปลูกสัก74 วันอาจารย์นะก็มาตัดนะครับตัดแล้วมาอบทำใบชาแล้วหอม สู้ชาต่างประเทศได้เลยครับก็คือเพิ่มสารอาหารด้วยนะครับตรงนี้
ครับในส่วนของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวันนี้เรามี 3 คณะมาร่วมนะครับมีเวชศาสตร์เขตร้อนมีทันตแพทย์แล้วก็เวชศาสตร์ทางคณะสาธารณสุขศาสตร์หลักๆเลยครับมหิดลเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะนำองค์ความรู้ทางด้านผลงานวิชาการต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมนะครับจุดเด่นคืออะไรครับจุดเด่นคือเราพัฒนาจากกรณีของข้อจำกัดที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เราแก้ข้อจำกัดเราแก้ปัญหานะครับและใช้ต้องขอบคุณทางสวกนะครับที่กรุณาสนับสนุนนะครับเพราะว่ามันเอื้อให้เราใช้วัสดุการเกษตรนะครับผลิตทางการเกษตรเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมให้เหมาะสมกับคนไทย แล้วก็ ต่อประชาคมโลกนะครับขอบพระคุณครับ
ส่วนผลิตภัณฑ์ของคณะทันตแพทย์นะครับก็คิดว่ายาตัวนี้อย่างท่านผอ.บอกไปก็คือว่ามันสามารถที่จะลดการนำเข้าได้นะครับและยานี้ก็คือเป็นสารนะครับจากกัญชงนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าไม่มีเรื่องของการเสพติดนะครับลดบรรเทาเรื่องของการบาดแผลได้นะครับคราวนี้ก็มีทั้งในช่องปากนะครับแล้วก็ในเรื่องของการข้อปวดและข้อต่อขากรรไกรก็มี2แอปพลิเคชันนะครับซึ่งคิดว่า
ใช่ไหม
product นี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ลดการนำเข้าแล้วก็ทำให้เพิ่มมูลค่านะครับ
ครับก็ ทางสวกเองหรือ ARDA นะครับก็ตั้งมา 20 กว่าปีแล้ว ถามว่าบทบาทหน้าที่ของสวกเนี่ยมีอะไรคือหนึ่งเรื่องของการพัฒนางานวิจัยภาคเกษตร ที่สำคัญคือการเพิ่มศักยภาพของนักวิจัยภาคเกษตรของเราเพราะนักวิจัยภาคเกษตรเราผมยืนยันนะครับด้วยตนเองว่านะครับคือความสามารถความรู้สามารถโดยเฉพาะสถาบันศึกษาต่างๆมากมายทั้งอยู่ในหน่วยงานของภาครัฐ งานวิจัยทั้งหมดนะครับ20 กว่าปีเนี่ยโดยเฉพาะที่ผลิตจากสวกเองนะครับประมาณ 2,000 กว่าชิ้น ตอนนี้เราพยายาม2,000 กว่าชิ้นนะครับสู่แปลงสู่ห้างนะครับเพื่อสร้างรายได้กับพี่น้องเกษตรกรตรงนี้นะขอยืนยันนี่เป็นตามนโยบายของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทางของกองทุนววนนะครับโดยเฉพาะทางสกสวหรือทางกสวนะครับที่ให้ทุนเราตรงนี้มานะครับคิดว่าในการทำงานงานวิจัยทั้งหมดนะครับจะต้องใช้ได้จริงนะครับที่สำคัญคือจะยกนะครับยกคือรายได้ของพี่น้องเกษตรกรทั้งของเรื่องของรายได้ของประเทศเราโดยการลดการนำเข้านะครับให้สูงขึ้นแน่นอนตรงนี้รายได้ของเกษตรกรสูงขึ้นนะแล้วก็ลดการนำเข้าให้ลดลงนะครับของประเทศเราแล้วก็สร้างรายได้กับภาพรวมของประเทศชาติครับตรงนี้ครับ ในปี 2019 นะครับ ถามว่าจะเห็นอะไรนะครับ เห็นผลงานวิจัยนะครับที่จับต้องได้นะครับแล้วก็รายได้ของพี่น้องเกษตรกรจะสูงขึ้นนะครับตรงนี้โดยการเอานวัตกรรมเข้าไปเสริมนะครับตลาดนำนวัตกรรมเสริมสร้างรายได้เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ